สินค้าเข้า เอ่อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ test แล้วก็ยิงไปคุยไปว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้มีตัวเอ่อเอ่อตัวเลื่อนตัวนี้นะพี่เป็นตัวตัวเลื่อนสลัก ตัวล็อกตัวไล่ลูกปืนลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลูกที่ใช้ได้คือลูกแปดมิล ถ้าเราจะไล่ก็เอาลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วแปดมิลนะครับ ถ้าเกิดจะล่าเลยก็ใช้ใช้ลูกเหล็กแบบนี้เลยนะฮะใส่ได้สามสิบแม็กสามสิบนัด ตัวไกเป็นตัวสแตนเลสนะครับ มีศูนย์เล็งหัวท้ายให้ ตัวนี้ตัวท้ายนะครับ ถ้าไกลเรื่อยๆแล้วก็เล็งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ศูนย์หน้าตัวนี้นะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้แหละเล็งเอาเอาแบบเรียบง่ายดี มียางนะครับ ยางเป็นขนาดข้างละสี่เส้นนะฮะ เป็นตัวลูกก็คือเขาเรียกเอ่อลูก roller นะครับพี่ปีกก็ถือว่ากว้างดีนะครับ ความแรงก็ใช้ได้เลยแหละนะฮะ ความแรงนะครับอยู่ที่เราเลือกนะครับ ยางเราใช้ยางให้สั้นลงเรื่อยๆตัด แล้ววิธีใส่ยางง่ายๆเอง มีตัวสลิงวิ่งนะครับ มีร่องเป็นตัวอลูมิเนียมนะพี่ มีตัวสลักล็อกนะครับ เลื่อนสไลด์แบบนี้นะฮะคือแบบนี้ เราเราดันไปให้สุดแบบนี้นะครับ เอ่อฟึก เนี่ยล็อกล็อกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดึง ดึงแบบนี้นะครับ ล็อกแบบนี้ เสร็จแล้วก็กดไกอะไรต่างๆนะครับ กดตรงนี้นะฮะ นะฮะก็ยิงไปปั๊บไปดูกันเลยดีกว่า ผมใส่เหลือยี่สิบเก้านัดนะฮะเอาประมาณนี้แล้วกันนะพี่เอ่อเลื่อนเข้ามาล็อกนะครับ ยังไม่ได้ test อะไรเลย ลองดูไม่ยาก เดี๋ยวเดี๋ยวก็เห็นลูกปืนเองพี่ว่ามันไปโดนตรงไหนบ้างนะครับ เอาเอาเป้าตรงนี้ลองกะตรงนี้ก่อนนะฮะ นะครับ โอเค นัดแรก <laughs> นัดแรกบุบพังไปแล้วพี่นะฮะไอตัวเป้าผม นะครับ อุตส่าห์ทำมาอย่างดีขวดยาคูนะครับ เดี๋ยวนะนัดที่สองนะฮะ นะครับ นัดที่สามนะครับ สี่ นะฮะ ห้านะครับ หก เอ่อเดี๋ยวผมขอดูรูปแป๊บนึงวันไปทิศทางไหนนะครับพี่นะ ดูตำแหน่งแป๊บนึง ทั้งหมดเลยตัวเป้านะครับ โอเค ขวดมันบุกไปหมดแล้วนะพี่นะฮะตัวเป้า แต่แต่มันง่ายดีล็อกล็อกแล้วก็ดึงเอ่อใช้ดึงเอานะครับ โอ้โหตึงมากนะครับ นะครับ ยิ่งนะครับ โอ้โหแตกไปหมดแล้วพี่นะครับตัวเป้าเอาอะไรดีนะครับ อืออู้แข็งเกิน นะครับ นะครับ หาเป้ายิง <laughs> ตัวเป้าไม่มีแล้วนะพี่พังไปหมดแล้ว เออเอาด้านนี้ดีกว่านะครับ ผมผมมีเป้าด้านนี้นะครับไอตัว ขวดมันบุบไปหมดแล้วครับพี่ เดี๋ยวจะจะลองขยับออกมาหน่อยนะฮะเอายิงสดๆเล่นแล้วกันนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปดู เอ่อคลิปอื่นๆอีกทีนึงนะฮะเอาประมาณนี้ นี่เดี๋ยวผมนั่งตรงนี้แล้วกัน น่าจะบังไหมไม่บังนะ นะฮะ เลื่อนเข้าไปนะครับโอ้โหตึงมากนะฮะ ดึง เอาตัวบนนะฮะ โอ้โห ดึงนะครับ โอ้โหตึงแขนแล้วพี่ผม นะฮะเออมันเป็นวิธีสะดวกมาก เดี๋ยว หาตัวเป้าเพิ่มก่อน ตัวนี้หน่อย ลูก ผมโปรพันเก้าคุณพี่นะฮะมีอยู่ยี่สิบอันเอ่อยี่สิบตัวกระบอกนะครับมีตัวเข้ามาใหม่ แต่ก่อนเทสก็คือทดสอบเอามายี่สิบแล้วก็เข้ามาอีกยี่สิบนะครับ มีจำนวนเท่านี้นะครับมีเงินสั่งเท่านี้นะฮะ นะครับ เอาเลยเรียงไปเลยฮะ โอ้โห มันสะดวกอะไรขนาดนี้นะครับ โอ้นัดนี้ผิด ล็อกนะฮะ มันแกว่งพี่ นะครับ โอ้โห กระป๋อง นะครับ มันยังไม่นิ่งพี่แป๊บหนึ่งนะเอาตัวตัวนิ่งๆตัวนี้ก่อนนะ นะฮะเอาตัวขวดนี้นะครับ ขวดบนซ้ายนะครับ นะฮะ เล็งยังไงผมก็เล็ง <laughs> มันก็มีตัวตัวเป็นเป็นเหมือนกับตะตุ่มนะฮะพี่เหมือนกับ เท้ากบเลยตัวเล็บกบ <laughs> เป็นตัวตุ่มอยู่ตรงนี้ก็เล็งก็จากนี่แล้วก็ไปที่ศูนย์หน้านะเท่านี้เองก็ไม่เห็นมันจะมีอะไรนะ ตัวยางอะไหล่ง่ายนะครับยางใช้ขนาดหกมิลนะฮะรูในสามมิลสั่งในเน็ตเลยง่ายมากมีตัวยาง ส่วนตัวสลิงนะครับสลิงทนนะไม่มีปัญหานะตัวเรื่องสลิงนะครับมีสลิงให้แล้วก็เรื่องยางต่างๆเรื่องยางอะไหล่ทีหลังพูดถึงว่าทีหลังกลไกก็ดีเอ่อด้านหลังก็ถือว่าทนดีนะครับเป็นตัวสแตนเลส ดันไปล็อกแบบนี้นะครับเป็นระบบเหมือนกับหน้าไม้เลยพี่ล็อก เสร็จแล้วก็ดึงดึงตัวนี้เข้ามานะฮะ ถ้าเราใช้ยางแข็งมากๆเนี่ยมันจะดึงด้วยมือไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้เท้าแบบนี้เอาโทษทีนะฮะใช้เท้าเหยียบลงกับพื้นก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีอุปกรณ์ป้องกันให้อยู่แล้วนะครับ ใช้เท้าดันออกแบบนี้ก็ได้ครับ มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ เสร็จแล้วคุณพี่ไปติดเลเซอร์นะครับ ติดเลเซอร์นะฮะหรือว่าเราจะไปติดกล้องช่วยเท่านั้นเองมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณน่าจะประมาณแปดเก้าเมตรเอ่อแปดเก้านัดนะครับ ก็ถือว่าโออยู่สนุกดีนะ ผมโปรพันเก้าพี่นะฮะยิงเพลินไปหน่อยไม่ได้บอก นะครับ เอาดูใหม่ๆชัดๆก็ประมาณนี้นะครับ ตัวยาง ยางเราตัดเองทำเองหมดนะฮะตัวยางนะครับ เดี๋ยวผม เอ่อให้ยางสองชุดแล้วกันพี่โปรนี้นะครับให้ยางสองชุดจริงยาง นางนมาเนี่ยมันจะมีแค่ชุดเดียวเองแต่ว่าที่ผมมันมีเยอะอยู่แล้วนะครับพี่ ถ้าคุณพี่มัน เอ้ยมันมันแรงไม่พออยากได้แรงบ้าพลังมากกว่านี้หน่อยคุณพี่ก็ดึงแค่ตัวนี้ออกมาแค่นั้นเองเนี่ยฮะปลดยางออกมา เสร็จแล้วนะฮะ รีดลูกปืนด้านในเนี่ยรีดเข้าไปอีกนะครับก็ให้มันสั้นลงแค่นั้นแหละคุณพี่นะครับเนี่ยใส่ไปเท่านี้ ระบบก็ไม่ค่อยมีอะไรเลย ไม่ยุ่งยากด้วยนะครับปลดล็อกด้านล่างแล้วก็เลื่อนนะฮะเลื่อนตัวสไลด์มันจะมีหลุมล็อกอยู่นะครับ แบบนี้ตัวล็อกมัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาสลิงเข้ามาล็อกตรงนี้ก่อนนะดันดันเข้าไปเลยดันเข้าไปสุดเลยครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงดึงแยกตัวนี้ออกนะฮะ ระบบหน้าไม้ แบบนี้ เท่านี้เองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ยิงก็ไม่อันตรายไม่มีป้องกันมือนะครับ ตัวเอ่อตัวป้องกันให้อยู่แล้วนะครับ เอาถูกเฉยนะครับ ประมาณนี้ไม่ได้เล็งนะครับ เออ น่าสนุกดีนะฮะ ผมโปรเหลือพันเก้านะครับคุณพี่จัดส่งได้เลยนะครับ มีสินค้าอยู่ยี่สิบอันเพิ่งเข้านะฮะวันนี้ วันนี้ถ่ายทำน่าจะเป็นวันที่สิบเจ็ดครับ กลางคืนวันที่สิบเจ็ด เดี๋ยววันนี้ผมก็ลงคลิปให้นะถ้าเกิดจะสั่งมีบริการปลายทางนะครับพี่ แล้วอะไรง่ายด้วยนะครับ ไป โอเค ขอบพระคุณครับ แล้วก็เดี๋ยวเบอร์โทรนะครับผมทิ้งทิ้งไว้ด้านล่างให้นะครับพี่ศูนย์ เอ่อศูนย์หกห้านะครับ แล้วก็ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าเก้าเบอร์โทรผมนะครับพี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวไปวางไว้ด้านหน้าให้ก่อน อันนี้เป็นตัวโชว์นะครับพี่ สวยดี ลูกก็ใช้ลูกแปดเมลศูนย์หกห้า ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ เอ่อเก้าห้าเก้าเก้า ปึ๊บขอโทษทีฮะ เดี๋ยวตัวรู้กัน ประมาณนี้ ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าเก้านะครับ ทักไลน์มาเลยพี่ จัดส่งให้นะครับ แล้วก็ส่งได้วันต่อวันของผมนะ ไม่ต้องรอตัวเอ่อสินค้าตัวนี้เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วย ฝากกดแชร์ด้วยนะครับพี่นะฮะ แล้วก็ สินค้าแปลกใหม่ดี ดูกันชัดๆ ก็ประมาณนี้นะฮะ ถ้าเกิดได้ไปแล้วประกอบยังไงบ้างในศูนย์เล็ง อันนี้ศูนย์เล็งตรงด้านหลังมัน ถ้าไกลเรื่อยๆก็เป็นตัวตุ่มขึ้นไปเรื่อยๆ คิดว่าประมาณนี้นะครับพี่ ศูนย์เล็งเอาไปตั้งเอานะครับ ผมก็ตั้งกลางๆ ผมก็มายิงเลยพี่ มัน ก็ยิงไม่ได้ว่าไกลมากก็เอาแค่แบบสมมุติกัน ถ้ามันไกลจริงๆพี่ต้องไปตั้ง ตั้งซ้ายขวาตั้งอะไรต่างๆมันตรงกันนะครับ เสร็จแล้วก็ศูนย์เล็งด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนเป็นพวกไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมตัวรางมัน เอ่อเลื่อนเลื่อนตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะ พอเราเลื่อนตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราเอาไปล็อกไว้ นะครับ ล็อกไว้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาลูกกระสุนแบบนี้ เดี๋ยวไปดูกัน นะผมเอามือเดียวนี้แหละพี่นะฮะ นะครับ เดี๋ยวตั้งประมาณนี้ ตั้งมันต่ำๆลงมาหน่อยนะครับ ประมาณนี้เอาลูกใส่ตรงนี้นะครับ มันก็จะวิ่งเข้าไปเรื่อยๆนะครับพอพอเราจำกัดแล้วก็ปลดล็อกก็จะล็อก ไอ้ตัวนี้ตัวดันนะฮะ พอเราดันตัวนี้เข้าไปล็อกฟึบนะครับลูกปืนก็จะไล่เข้าไปที่ลูกเองโดยอัตโนมัตินะครับก็เป็น เอาไว้ไล่อะไรต่างๆที่เรา เอ่อจะสะดวกนะพี่เอาไว้ไล่สัตว์อะไรต่างๆที่ไม่สะดวกให้แบบเข้ามาในวงในบ้านใน ท้องนาในไร่อะไรต่างๆของเรานะฮะในสวนแบบนี้ได้ครับถ้าเกิดจะล่านะครับเท่านี้ก็ล่าได้พี่นะครับก็ถือว่าแรงนะครับแรงก็ ดูแล้วก็น่าจะ เอ่อแรงกว่าตัวหนังสติ๊กมือด้วยนะครับเพราะว่ายางมันหลายเส้น แล้วก็เป็นระบบ roller ด้วยนะครับ roller ก็คือมีตัวลูกปืน ถ้าจะเอาแรงกว่านี้นะครับพี่ขึ้นด้วยมือไม่ได้ผมเคยทำแล้วนะครับตั้งแต่รอบก่อน ก็คือตึงยางให้สั้นลงแค่นั้นเอง หรือว่าเราจะไปโมเปลี่ยนยางนะครับใช้ยางเจ็ดมิลได้นะครับใช้ได้นะพี่รอบก่อนมันใช้เจ็ดมิลนะครับอันนี้เป็นขนาดหกมิลมาตรฐานให้ ใส่แต่ว่ามันจะขึ้นด้วยมือไม่ได้ก็ต้องใช้เท้าเหยียบนะครับเท่านั้นนะครับคุณพี่แปลงได้ นะฮะ โอเคขอบพระคุณครับนะฮะเบอร์โทรผมทิ้งไว้ด้านล่างให้นะครับแล้วก็เอ่อ ไม่มีอะไรแล้วนะสินค้าพร้อมส่งนะครับพี่นะครับมีตัวใหม่นะ นะครับ หรือว่าจะไปดูข้างในกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมขอ stop ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปดูด้านในดีกว่าพี่นะครับโอเคครับ เออมาถึงข้างในแล้วครับพี่นะฮะ ตัวนี้เป็นเบอร์โทรผมทวนอีกนิดนึงนะครับบางบางท่านก็อาจจะจดไม่ทันต่างๆศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า เก้านะครับเบอร์นี้แล้วกัน เนี่ยฮะไปดู ปกติมันก็ทำเป็นงานไม้อยู่แล้วนะครับแบบนี้นะครับเออเป็นตัวงานสไลด์อะไรต่างๆนะครับแล้วก็เป็นแบบนี้กำลังลงสีกันอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้มันจะเป็นงานสไลด์เหมือนแต่ว่ามันจะเป็นงานเหมือนกับเป็นพวกเอ่อเป็นงานนำเข้านะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งในเมืองไทยไม่มีนะครับพี่นะครับมีผมอยู่เจ้าเดียวด้วยนะครับสินค้าเพิ่งเข้า แบบนี้ อันนี้เป็นตัวรางนะครับเวลาส่งเนี่ยก็จะส่งกับชุดนี้แล้วก็เป็นตัวกล่องแยกแบบนี้มีสองกล่องรวมอยู่ในกล่องเดียวเลยนะครับเวลาส่งก็จะเป็นกล่องใหญ่แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวนี้ที่ผมรีวิวเมื่อกี้นะฮะพี่โอเค สนใจไงก็ทักมาครับพี่นะฮะเอาไว้ติดในบ้านในรถเอาไว้ไล่ลิงอะไรต่างสะดวกมากพี่แล้วมันมันอยู่แม็กมันอยู่ข้างในทั้งหมดเลยนะครับไม่ต้องพลุงพลังอะไรต่างนะใส่ในสามสิบแม็กเลยนะครับ โอเคผมล่ำลาแล้วครับฝากกดแชร์แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับพี่นะฮะโอเคขอบพระคุณครับนะฮะ